สวัสดีครับ พบกันช่วงเย็นๆกับบรรยากาศหลังฝนตกประจำวันนะครับ สำหรับวันนี้ฝนก็ได้ตกลงมาแล้วนะครับ เป็นเวลาสัก เป็นชั่วโมง ตอนนี้ก็หยุดแล้ว พามาดูความสวยงามในสวนกันนะครับ เริ่มต้นกันด้วย Red อ่ะ Green Oak นะครับ ตัวนี้ อายุได้ยี่สิบแปดวัน ครับยี่สิบแปดวันอยู่เลย ก็กำลังโต ครับใบสวยๆครับ แต่โดนฝนกัน ฝนสาดกระเซ็น ตรงนี้มีสาดลงเข้ามาบ้างครับ ชมความสวยงามนะครับ ช่วงเย็นๆ ให้ดูรากนะครับ สวยๆกันเลยทีเดียว ตอนนี้ผักที่หน้าสวนก็จะเบรกสักสองอาทิตย์นะครับ ให้ผักโตก่อน อันนี้มีเก็บขายนะครับ เก็บออกไป เก็บให้ลูกค้านะครับ เพราะผักยังไม่ทันได้โตเต็มที่นะครับ เพราะมันเป็นสภาวะแบบติดพัน อ่า ก็เลยกะว่าจะ เบรกไว้สัก สองสัปดาห์ ให้ผักโตเต็มที่ก่อนนะ อีกสักสิบสองวันนะครับ อันนี้ Green Cos นะครับ Green Cos ก็กำลังโต อันนี้จะเป็นรุ่นหลังอีกนะครับ จะไม่ใช่รุ่นเดียวกัน ให้ดูรากนะครับ ก็จะทยอยโต เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันนะครับ จะเป็น Red Oak ตรงนี้จะเป็น Red Oak นะครับ สวยๆกันเลย ให้ดูรากนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกทุกๆวันเลยนะครับ ช่วงนี้ฝนตก ก็ลองดูกันยังดีนะครับ เราก็ยังมีหลังคา ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ก็มีสาดด้านข้างบ้าง นี่จะเป็น Green Cos นะครับ อันนี้ก็โตขึ้นมาหน่อย เสียงรถค่อนข้างจะดังนะครับ รบกวนอยู่ติดถนน รถวิ่งเลิกงานกันนะครับ ช่วงเย็น ให้ดูราก สวยๆนะครับ อันนี้ Red Oak ใบเขาจะฟูเด้งนะครับ ตัวนี้ ถ้าเขาโตเต็มที่เนี่ยจะ น่ารับประทาน กินกับน้ำพริกปลาทู พริกปลากระป๋องนะครับ อร่อยเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวพาไปดูตรงเล็กๆกันบ้างนะครับ ส่วนมุมตรงนี้ก็เพิ่งลงเมื่อวานนะครับ นี่ปลูกไปเมื่อวาน จะเป็น Green Oak แล้วก็จะมีฟิลเล่ เดี๋ยวไล่ดูความ สวยงามกันเลยนะครับกำลังโต ก็เอาใจใส่มันเอาใจใส่ดูแลนะครับ เราปลูกอะไรเราก็ได้กินได้ผลผลิตอันนั้น ครับ นี่ดูรากของเขานะครับ ตัวนี้กรีนคอร์ส ใบเขาจะยาวนะครับ ตัวนี้ ใบจะออกยาว กรีนคอร์ส สวยๆนะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบอร่อยทุกสายพันธุ์แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนตัวผมชอบทุกสายพันธุ์เลย ชอบทุก ทุกชื่อทุกรุ่นเลย อันนี้ฟองน้ำลึกไปแล้วก็จะเอาขึ้นหน่อยนะครับ นี่ ลงไปต่ำเกินไปแล้วก็เอาขึ้นขยับได้ เปิดตัวนี้เป็นเรดโอ๊กนะครับ สวยๆกันเลยทีเดียว นะครับ ฝั่งนี้เป็นโซนของ Green Cos อยู่ตรงกลาง ตรงโน้นจะเป็น Green Oak นะครับ Green Oak ที่เขาใช้ทำสลัดโรนะครับ Green Oak Red Oak สีแดงๆเมื่อสักครู่ ก็พาเยี่ยมชมสวนนะครับ ผักสลัดในทุกๆวัน พบกันได้นะครับ ทางช่องนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยพบกันใหม่ คลิปต่อไปวันพรุ่งนี้นะครับ กดอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เป็นความสดชื่น เขียวขจีสวยงามในสวนผักทุกๆวัน ฝากช่องพรไฮโดรโปนิกไว้ใน อ้อมใจด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับแค่นี้คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บรรยากาศสวยๆกันเลย มาพบกันใหม่อีกทีนะครับ ในคลิปต่อไป